พี่พี่มอสรักษาการมาสิบเอ็ด รายการในตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ครับผมก็ ต้องต้องขอบคุณนะครับเอ่อ เอ เอฟ นะครับที่ เอ่อ ที่เห็นเห็นเห็น ผมนะครับ ก็
Commentator
ก็คงจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
พิธีกร
เพราะว่า คนที่จะ เข้ามาอยู่ในวงการนะครับ หนึ่งคนนะครับ ก็คงจะต้องมีหนึ่งเดียวนะครับ อ่า คนคนนั้นจะเป็นใครนะครับ ก็ พวกผมเนี่ยก็คงจะเป็นด่านแรกที่จะต้อง เอ่อเฟ้นหาคนที่จะเข้ามาเป็น นักล่าฝัน ก็จะมี คนที่อยู่ข้างๆผมหลายๆคนนะครับ ทั้งทั้งชาวค็อกเทล โดโดนัทนะครับ แล้วก็หวานเจี๊ยบ พวกเราก็ จับมือกันละว่า เราจะไม่ปล่อยแม้แต่วินาทีเดียวครับ
พี่พี่มอสจะเป็นกรรมการ feel ไหนอะคะโหดไหมหรือว่ายังไงคะดุเข้มแค่ไหนคะ
ก็เนื่องจากว่า เอ เอฟ สองพันหก นะครับ สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันคงไม่เหมือนกับ เอ เอฟ ที่ผ่านมา เอ่อ ใครที่เห็นผม เป็นแบบไหนก็คงจะไม่ใช่แบบนั้นนะ
ยังไงคะพี่ขอขยายความนิดนึงค่ะ
ก็ คือเนื่องจากว่า อย่างที่ หลายๆคนนะครับ สัมผัสก็คือว่ามันเดี๋ยวนี้มัน หาแสงกันง่าย
อืมอืม
นะครับ อยากใครอยากเป็นก็ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าเอ่อ ใครที่ที่กำลังเข้ามาคนนั้นอาจจะแบบเคยลงโซเชียล มาแล้วแบบเป็นแบบ โอ้โหมียอดวิวหรืออะไรก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ใน เอ เอฟ เนี่ยพวกเราก็จะ พวกเราก็จะ ใช้ประสบการณ์ ที่พวกเรามีนะครับ
ที
ในการเฟ้นหาคนที่จะเป็น
่ภูเก็ต อืม
นักล่าฝัน
ได้
ก็ผมคงจะ เอ่อ ไม่ใจดีเกินไปแล้วก็ไม่ใจร้ายเกินไป
อันนี้ไม่ได้ขู่ใช่ไหมคะพี่
ไม่ได้ขู่ครับ <laughs> เพราะว่าผม ก็เคยเริ่มจากศูนย์มาเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาถึง สามสิบ ปีเนี่ยก็ ก็คงโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามา เอ่อ เข้ามาง่ายๆอาจจะ อาจจะอยู่ไม่ได้
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง พอมันยากตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเนี่ย เขาจะได้รู้คุณค่าว่าเฮ้ย มันเข้ามาแล้วมันต้องมันต้องใช้ความอดทน เราก็จะ
อืม
สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ต้องยืนระยะให้ให้ได้ ไม่ใช่เข้ามาแบบ แป๊บๆนึงแล้วก็ออกไป
อ่าในฐานะที่พี่มอสอยู่ในวงการมานานแล้วอะเคล็ดลับหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับน้องๆที่จะเข้าก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้จะอยู่ยังไงให้ยืนระยะได้เหมือนพี่
เอ่อ มันก็หวือหวานะครับ ในวงการบันเทิงนะครับ อย่างอย่างผมเองเนี่ยผมก็ผ่านมาเยอะก็คือมันทั้งมี มีทั้งดังมีทั้งเงียบ มีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับ ก็ผ่านมาหมดแล้ว เอ่อ ก็คงจะต้อง คนที่เข้ามาก็อย่างที่บอกครับ เราไม่ได้หาคนที่เก่งที่สุด เราไม่ได้หาคนที่ร้องเพลงดีมาก เราไม่ได้หาคนที่ เต้นเก่งที่สุดนะครับ เราเราเราหาคนที่ มีตัวตนนะครับ แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเข้ามาวงการนี้ ที่อยากจะมีอาชีพในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเป็นเหมือนใครครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราเราไม่ต้องการคุณมาก๊อปปี้คนอื่นนะครับ เราต้องการ เอ่อคนที่ เป็นตัวเองนะครับ คุณเป็นคนนั้นน่ะดีที่สุดนะครับ ไม่ไม่ต้องบอกว่าเฮ้ย ผมผมร้องเพลงไม่เท่ากับพี่คนนี้ไม่เท่าพี่คนนั้น มันอาจจะเป็น อาจจะไม่ใช่เรื่องร้องเพลงก็ได้คุณอาจจะเป็นพิธีกร คุณอาจจะเป็นนักแสดง อาจจะเป็นอีกหลาย ๆ อาชีพในวงการบันเทิง
ครับแล้วพี่ปอนรับมือกับกระแสที่เวลาคนผู้ชมมันจะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจแล้วช่วงเนี้ยโซเชียลมันกระหน่ำอะไรอย่างเงี้ยในฐานะกรรมการเรา
เตรียม
เออรับมือกับคอมเมนต์ยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ไหมพี่
ก็มีคนขู่เยอะเหมือนกันครับ
เออ
<laughs> ก็เตรียมตัวมาแล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพออยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่ เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่า หลุดเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อไปทำความเดือดร้อนหรืออะไร มันก็ต้อง คือเราก็ต้องดูกันทั้งองค์รวมนะครับ
ครับ
เรื่องนี้อาจจะต้องโยนไปให้หวานเจี๊ยบครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็ต้องรับกันหมดนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นด่านหน้าครับ แต่ก็เตรียมใจมาแล้วครับ ครับ ผมก็
อ่า
ก็ดีครับ เอ่อยิ่งคอมเมนต์มาเยอะๆก็ยิ่งจะทำให้เราเราแบบ ทำการบ้านมากขึ้นครับ
อยากให้พี่มอสช่วยฝากถึงบทบาทที่ท้าทายอันนี้สำหรับอีกหนึ่งบทบาทของพี่มอส
ครับผมก็ไม่ใช่ว่านักล่าฝันจะเข้ามายากนะครับพวกผมเนี่ยก็ฝ่าฟันกันมาเหมือนกันนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ
เออ
ก็เอ่อ คงจะ ฝากไว้นิดนึงกับคนที่กำลังจะเข้ามานะครับ หรือคนที่ดูอยู่ ถ้าคุณคิดว่า
อ่ะได้
<coughs> คนที่กำลังดูอยู่นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณแบบเก่งไม่พอผมอยากจะบอกว่าเราไม่ได้หาคนเก่งนะครับเราหาคนที่มีตัวตนนะครับ แล้วก็มีความฝัน เวทีนี้รอคุณอยู่ครับ แล้วเจอกันที่ เอ เอฟ สองพันยี่สิบหก ครับ
ครับพี่มอสขออนุญาตถามเรื่องน้องสาวครับหลายๆคนชื่นชมเรื่องความเก่ง
ครับ
ที่ไปพูดบนเวที เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลูกสาวคนนี้ภูมิใจขนาด
โอ้โห ตอนนี้ไปพูดบนเวทียูเนสโกใช่ไหมครับ โอ้โห พ่อแม่ลุ้นลุ้น
รู้เรื่องไปยังไงครับ
ลุ้นแล้วก็ คือจริงๆคืนคืนก่อนที่ไปขึ้นเวทีนี่นั่งติวกันแบบว่า กลัวบอกว่าจะไป คือการไปขึ้นไปพูดบนเวทีด้วยเรื่องอะไรที่เป็นแบบ sustainable อะไรเงี้ยครับ คือเอ่อพวกนี้มันก็จะเป็นแบบ เรื่องความยั่งยืนมันก็เป็นไกลตัว
ครับ
พวกเราแล้วก็ เอ่อความเป็นความยากของเด็กอายุสิบสามนะครับ พวกเราก็ลุ้นๆว่าแบบ จะพูดได้ไหมแบบความตื่นเต้นของเด็กอายุสิบสามจะมีไหมอะไรเงี้ย ก็ก็ลุ้นครับว่าก็ ก็พยายามแบบ เข้าไปแบบสโหนทำได้ไหมอะไรเงี้ยจน เด็กอายุสิบสามเริ่มหงุดหงิด
ตัวน้องเขาเอง
พ่อไม่ต้องมายุ่งนะ <laughs> ก็แบบหงุดหงิดแล้วก็โอเค
อ๋อ
ไปคืออาจจะไปกดดันเขามากเกินไปเขาก็ทำได้ครับ แล้วเขาก็
ก็
คือจริง ๆ แล้วเขามีแบบ เขามีเอ่ออะไรตรงนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเขาชอบ ไปเขาไปเรียนเกี่ยวกับพวก เอ่อรักษา อะไรอะทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยเขามีตรงนี้ มันก็คงอยู่ในในหัวเขาอยู่แล้ว
ครับ ก่อนหน้านี้น้องมีมาซ้อมหรือมาพูดให้เราได้ฟังอะไรอย่างงี้ไหมครับ หรือแชร์อะไรอย่างเงี้ย ให้พี่มอสได้แบบมีการแบบเตรียม ดูก่อนที่จะไปถึงเวทีจริงอะไรอย่างเงี้ยในการพูดไหม
เอ่อมุมหนึ่งก็คือมั่นใจเพราะว่าเขาเขาเราก็ส่งเขาไปเข้าคอร์สเรียนพวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับ อืม
เรียนพวกแบบ เอ่อคลาสที่เป็น เอ่อดูแลปะการัง ดูแลท้องทะเล ดูแลป่า ดูแลภูเขาอะไรเงี้ยครับ
มาแนวนางงาม
พวกนี้เขาก็จะอินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าเวลาไปขึ้นเวทีอาจจะ เจอคนเยอะๆแล้วก็ พูดไม่ออกอะไรเงี้ยแค่ลุ้นแค่นี้เองครับ
ครับ ตอนที่น้องขึ้นพูดอย่างเงี้ย นอกจากพ่อแม่แม่ตื่นเต้นแล้วอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับณวินาทีนั้น ที่
ก็ ถ้าเกิดว่าเห็นตอนสัมภาษณ์ก็จะมีอาการ ไขว่ไขว่ห้างไขว่ห้างนั่นคือเริ่มเริ่มรู้เริ่มแบบตื่นเต้น
ประมาท อ่า
คือผมบอกว่าอย่าไขว่ห้างนะ
เออ
แต่พอตื่นเต้นก็จะไขว่ห้างเริ่ม
อ่า
เริ่มแบบว่าเออมีอาการนู่นอันนี้เราก็จะรู้ครับ เนี่ยก็คืออยู่กับอยู่กับมาม่าเขาอยู่เกมเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วไขว่ห้างแล้วเนี่ย
เออ
อาการเริ่มออก เริ่มเริ่มมีเริ่มมีภาษากายเกิดขึ้น
ให้ ครับให้กี่คะแนนครับสำหรับลูกสาวคนนี้ ในการพูด
สำหรับผมนี่ให้เต็มสิบอยู่แล้วแต่ว่า
แล้ว
อืม
แต่ว่าไม่รู้คนดูจะจะให้ยังไง แต่ว่าคือผมก็ภูมิใจครับที่
ครับ
ที่เขา ได้ได้มีประสบการณ์ไปขึ้นเวทีแบบนี้
ครับมีคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่องการสอนลูกระหว่างพี่เกมกับพี่มอสแบบว่าสอนลูกแบบเยอะมากแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เออจริง ๆ คือผมก็พยายามจะ เอ่อให้ทุกๆสิ่งที่เป็นเรื่อง สิ่งแวดล้อมหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับ เราเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเรียนเก่งที่สุด
ครับ
คือการใช้ชีวิต ในโลกปัจจุบันเนี่ยก็ขอให้เขาใช้ชีวิตในโลกที่มันเกิดขึ้นอยู่ เอาตัวรอดได้ก็ผมผมผม happy แล้วแค่นี้
อืม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่มอสถ่ายรูปค่ะ